สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
เข้าสู่ช่วงของความเข้มข้นกับการแข่งขันประลองตะหลิวทองคำณลานท้าชนก้นครัววัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกับแม่ครัวสองทีมเจ้าของพื้นที่กับของดีของเด็ดเป็นเมนูจากปลาหม่ำทั้งทีมปลาร้าพัฒนาและทีมปลาหม่ำบ้านแม่พระประจักษ์ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองทีมและสองพิธีกรของเราจะพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ขอเข้าสู่ลานประลองท้าชนก้นครัวณบัดนี้
ตายแล้วกลับมาในช่วงนี้นะคะกับรายการท้าชนก้นครัวค่ะซึ่งตอนนี้นะคะกุ๊กไก่พี่โกโก้เนี่ย
อือหือ อือหือ
เราอยู่กันที่ลานประลองการแข่งขันพร้อมกับกองเช
ขีองเราทั้งนั้นนะคะปรบมือหน่อย
ยร์ เย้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  ตายแล้วกองเชียร์น่ารักมาก
ถูกต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าทีมผู้แข่งขันทั้งสองทีมน่ารักไม่แพ้กันพี่โกโก้
แน่นอนแล้ววันนี้นะคะเมนูที่จะมาทำนั้นจะเป็นอย่างไรและอะไรที่จะมัดใจคณะกรรมการของเราไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะคุณกุ๊กไก่
ใช่แล้วเรียนเชิญนะคะกับทีมปลาร้าพัฒนา เชิญเลยค่ะแม่นันกับแม่จิตเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
มาเลยค่ะแม่ค่ะ
ฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าทีมเธอมีดีอะไรนักหนา
อันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเชิญทีมของพี่ฝั่งฝั่งพี่ด้วย
อืม และเรียนเชิญทีมของโก้เลยนะคะทีมปาหม่ำบ้านแม่พระประจักษ์ค่ะ
เชิญค่ะ เออเดี๋ยวนะ ท่าเนี่ย
ฉันต้องเล่น
เยอะและดูว่าเยอะกว่าทีมตลอดอ่ะ
ฉันต้องเล่นใหญ่เล่นใหญ่ตลอด
มาใกล้ๆกับน้อง
ใกล้ๆค่ะน้องน้องฉีดวัคซีนกันแล้วทุกคนนะคะ
มา เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคุยก่อนคนไหนแม่นันคนไหนแม่จิต
โอเค
คนนี้ค่ะแม่จิต
คนนี้แม่จิตนะคะคนนี้แม่นันนั่นเองนะคะสวัสดีแม่แม่ทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อือฮึ
ต้องถามก่อนแม่จ๋ากับทีมปลาร้าพัฒนาปกติแล้วแม่สองท่านเนี่ยทำอะไรอยู่คะ
ท
ก็ทำปลาร้ากันเนี่ยค่ะ
ทำปลาร้าตอนนี้ส่งออกไปที่ไหนบ้างคะแม่คะ
ค่ะ ตอนนี้ไต้หวันกับเกาหลีค่ะ
ไต้หวันน้ะเออกับเกาหลีก็อันยองเซโยไป
โอ นะคะ อันยองไป
วันนี้เมนูที่แม่นันกับแม่จิตเลือกมาทำคือเมนู
ปลาหม่ำหลนค่ะ
ปลาหม่ำหล่นนี่ปลาหม่ำปลาหม่ำคืออะไรอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันอืมนะคะ
อ่าคราวนี้มาทำความรู้จักกับทีมฝั่งพี่โกโก้กันบ้างดีกว่า
เมื่อกี้ทีมของเธอที่นำส่งไปที่ไต้หวันแล้วก็เกาหลีใช่ไหมหรอ
ใช่แล้วค่ะ
เรามารู้จักทีมของโกโก้กันเลยดีกว่านะคะทีมแม่แม่พระประจักษ์กันดีกว่านะคะชื่อคุณพี่อะไรคะ
หฤทัยจินดาอินค่ะ
คุณพี่หฤทัยจินดาอินและ
เรือนแก้วสังฆรัตน์ค่ะ
พี่เรือนแก้วสังครัตน์นะคะวันนี้เมนูที่ทีมนี้จะนำมาพิชิตใจคณะกรรมการแล้วก็มาเอาชนะทีมข้างๆเราเนี่ยเป็นเมนูอะไรคะ
ปลาหม่ำทอดสมุนไพรค่ะ
ปลาหม่ำทอดสมุนไพรโอเคป้าหรอ
ตื่นเต้นอะไรอะคะ
คือว่าเรื่องของสมุนไพรมันเป็นเรื่องของเทรนด์เนี้ยนะคะยุคนี้สมัยนี้เราก็ต้องเก๋ๆกันในเรื่องของการดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญและการนำปลาหม่ำซึ่งเป็นสินค้าส่งออกขึ้นชื่อของสองพี่น้องเนี่ยนะคะมาใส่กับสมุนไพรอุ้ยน่าสนใจมากๆเลย
โอ้ จ้ะ เออเราดูว่าน่าสนใจมากๆแล้วเขาเรียกว่าวิธีการทำอย่างเงี้ยมันคือยังไงอะคะแม่
นะคะ นะคะ อืม โอโอทำยังไงคะคุณแม่
ค่ะ ก็ต้องเอาเนื้อปลาหม่ำมาทอดกรอบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำสมุนไพรทุกชนิดมาทอดเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
โอ
เรียกได้ว่าทุกอย่างต้องเอามาทอดก่อนทอดเสร็จแล้วก็เสร็จเลยเหรอะคะคุณแม่
้ ค่ะ เสร็จแล้วเสร็จเลย
ก็มาปรุงรสอีกทีนะคะ
อ๋อต้องมาปรุงรสด้วย
ต้องมาปรุงรสโอเคเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราให้ทั้งสองทีมนะคะเข้าประจำที่กันก่อนดีกว่าค่ะประจำที่ค่ะเชิญคะ
เออเออเออ โอเคขอเรียนเชิญท่านผู้เข้าแข่งขัน่ทั้งสองทีมเข้าประจำที่ค่ะค่ะ
เราไม่ได้มาแข่งขันกันที่เรื่องของเวลา
ค่ะ
เรามาแข่งขันกันที่ความอร่อยดังนั้นเนี่ยคุณแม่ทั้งสองทีมสามารถทำกันได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะคะโอเคเอาล่ะตอนนี้คิดว่าน่าจะพร้อมกันแล้วด้วยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะมา
ถูกต้อง ค่ะ
ห้า
สี่
สี่
สามสอง
สาม สองหนึ่ง
หนึ่ง
เอาล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับวัตถุดิบนะคะ
ค่ะ
ของฝั่งทีมของคุณแม่ก่อนดีกว่านะคะ
ถูก
หลังจากทักทายกันพอหอมปากหอมคอก็ได้เวลาท้าชนก้นครัวเริ่มกันที่เมนูปลาหม่ำหลนซึ่งส่วนผสมก็ได้แก่ปลาหม่ำ หมูสับ กระชายใบมะกรูดตะไคร้ หอมแดงพริกเม็ดใหญ่พริกขี้หนูสด น้ำกะทิและข้าวเหนียว
และที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวนี่คือ
เอาไว้ให้กรรมการชิมค่ะ
นี
อ๋อไว้ให้กรรมการชิม
่ ทานคู่กันไงจะอร่อยเองนะคะ
อ๋อคือต่อให้ทำอะไรมาเสร็จแค่ไหนกรรมการจะได้ชิมแค่เฉพาะข้าวเหนียวอย่างเดียว
ไม่ใช่สิก็ต้องทานกับปลาด้วยเอ
อ๋อ อ๋อต้องทานคู่กันโอเคโอเคโอเค
อ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวคุณแม่ขั้นตอนแรกคุณแม่ทำอะไรเอ่ย
อืม
ค่ะ ก็จะเอาน้ำมันใส่กระทะ แล้วก็จะจะจะเจียวหอไอ้
เจียววัตถุดิบให้มันสุก
วัตถุดิบก่อนค่ะ
อ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเชิญให้คุณแม่ทำขั้นตอนแรกก่อนเลยละกันนะคะเดี๋ยวเราแวะมาดูวัตถุดิบของฝั่งทีมของกุ๊กไก่กันบ้าง
เกรียมอื ม ถูกต้องนะคะ อ่าได้สิคะอืม
มาเลยมาค่ะ ฝั่งทางด้านเรานะคะกับทีมปลาร้าพัฒนา
ค่ะ
วัตถุดิบของคุณแม่วันนี้เรามีอะไรกันบ้าง
มีอะไร
ข้ามฝั่งที่ฝั่งทีมปลาหม่ำแม่พระประจักษ์อย่างเมนูปลาหม่ำทอดกรอบสมุนไพรกับส่วนผสมอย่างปลาหม่ำหอมแดงพริกขี้หนูแห้งใบมะกรูดมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บ ไข่เป็ดแป้งทอดกรอบน้ำมันพืชและข้าวเหนียว
วิธีการทำหล่นเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วหนูไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้มาดูกันโอเคขั้นตอนแรกของเราคืออะไรคะแม่
ค่ะ อือฮึ
ก็เอากะทิใส่หม้อแล้วก็เอาปลาหม่ำใส่ หมูหมูสับ
อืม
ใส่ลงไปให้ให้หมูสุกแล้วก็เราก็จะใส่สมุนไพรทั้งหมดนี้
เอาปลาหม่ำกับหมูสับเนี่ยไปเคี่ยวกับน้ำกะทิถูกไหมคะโอเค
อืม อ่าฮะเคี่ยวไฟอืม
ถ้างั้นเดี๋ยวให้คุณแม่ลุยได้เลยค่ะไปเลย
ค่ะโอเค
ฝั่งด้านนี้จะเริ่มต้นด้วยการเจียวนะคะ
เจียวหอม
เจียวหอมเอ่ยหอมแดงเอ่ย
ไม่สุกนะเจียวไว้กี่นาทีนานแค่ไหนต้องยังไงคะคุณแม่คะ
จนจนหัวหอมกรอบอะค่ะ
แล้วเราเราแต่เราจะสามารถรู้ได้ด้วยตาใช่ไหมคะว่าหัวหอมจะ
อืม
ใช่ค่ะ
กรอบ
อืม
พอพอสวยงามนะคะ
อืม
แบบนี้เองพี่โกโก้นี่ฝั่งของกุ๊กไก่นะคะก็
อ๋อ ขา
อันนี้พี่เอาขึ้นได้เลยนะ
ใส่กะทิไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
รอรอให้ให้เดือดก่อนให้ปลาสุกแล้วเราถึงจะใส่หมูสับ
อ่าโอเคคุณแม่นะคะบอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยพอเราเคี่ยวน้ำกะทิแล้วนะคะเราก็ใส่ปลาหม่ำลงไปก่อนรอให้ปลาสุกหลังจากปลาสุกแล้วเนี่ยเราก็จะใส่
ก็จะใส่หมูสับ
หมูสับเราสังเกตวิธีว่าปลาเนี่ยมันสุกอ่ะเราจะเห็นยังไงอะคะแม่
ค่ะ เนื้อปลาก็จะละลายค่ะ
อ๋อ
ไม่นานไม่นานค่ะ
ไม่นานนะคะ
ประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
สิบนาทีก็จะเสร็จพร้อมรับประทานนะคะ
ประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้วนี่ฝั่งนี้
แต่เนื่องจากทางทางทีมแม่บ้านของเราค่อนข้างทำการบ้านแล้วก็เตรียมมาแล้วนะคะค่อนข้างอยากทำเวลาให้เร็วที่สุดนะคะก็เลยมีอย่างอื่นที่จะลงไปอันต่อไปเป็นใบมะกรูดใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว โอ้ตายแล้วดูสิ
ใบมะกรูดซอยนะคะ อุ้ยหอมมากคุณ
โอ้โห นี่ไม่รู้ว่าหอมจากฝั่งไหนเนี่ย
หอมมากเหมือนแชมพูที่ที่ฉันใช้
เอาไปใช้ไหมคะสูตรแชมพู
เอาเอาไปใช้ตลกจังเลยค่ะคุณพี่คุณพี่ใช้มะกรูดไปใช้
มะกรูดไงไว้สระผม
เออใบมะกรูดนะคะแล้วอย่างนี้ก็คือเอาไว้นานแค่ไหนคะกว่าจะเอาขึ้นได้
กรอบค่ะ
จนกรอบเช่นเดียวกันนะคะซึ่งสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะ โอ้ยดูสิเดือดแล้วนี่หลังจากที่เดือดแล้วที่แม่บอกนะว่าพอเดือดแล้วเนี่ยปลามันก็จะละลายแล้วก็ใส่หมู
แล้วใส่หมูลงไป ค่ะ เราก็จะ ค่ะแล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ
น่าทานมากๆเลยค่ะ
เออ เออหมูดิบเหรอคะ
หมูดิบค่ะหมูดิบปกติชอบกินของดิบนะคะ
เออดูสิดูสิดูสิเดือดแบบนี้
อืมกินมาดามหอมชื่นใจ
อย่างที่บอกนะคะว่าจะต้องมี World Gas นี่แหละถ้าไม่มี World Gas นะคะ
ไม่สุกนะ
ใช่การทำครัวของเราจะไม่สนุกแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมค่ะให้
อืม จริงๆค่ะ
World Gas มาเคียงข้างกับการทำครัวของทุกครัวเรือนเลยนั่นเองนะคะเมื่อกี้นี้แม่ใส่ลงไปอ่ะ
อืม ตะไคร้ปะ
ตะไคร้ค่ะตะไคร้ซอย
อืม
ตะไคร้เออใส่ตะไคร้เสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ
มันปุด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 
นี่คือการ นี่คือการทำหล่นนะคะ
กระชายกระชายซอยค่ะ
แล้วก็กระชายซอย
กระชายซอย
ของพี่โกโก้เป็นไงบ้าง
นี่เราเมื่อกี้ตอนที่โก้พลาดไปเราใส่แป้งกับไข่ใช่ไหมคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแป้งทอดเมื่อกี้กับไข่หนึ่งฟองใช่ไหมคะ
ใช่ สองค่ะ
สองฟองนะคะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนานแค่ไหนคะกว่าเราจะรู้ว่ามันเข้ากันหรือ
แอบเคี่ยวไว้ก่อน
ให้เป็นเนื้อเดียว
ต้องเป็นเนื้อเดียวกัน
ให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อือหือ
เราล้าง
หลังจาก
นี่ปลา
พึ่งให้
นั้น
ปลาหม่ำที่ล้างเรียบร้อย
ปลาหม่ำ
ที่พึ่งให้สะเด็ด
แล้ว
ค่ะ
น้ำแล้ว
ปลาหม่ำนี่ทำจากปลาอะไรคะ
ปลาสะโดค่ะ
ปลาสะโดปลาชะโดอืม
อ้าว หนูนึกว่าปลามันชื่อว่าปลานึกว่าปลาตัวนี้มีชนิดชื่อว่าหม่ำ
no เธอก็แหม
สมมติกลับบ้านไปไป search ดู Google ว่าปลาหม่ำเกิดและโตที่ไหน
ไม่ no
ไม่มีคำตอบจ้า
no ทำจากปลาชะโดนะคะเหมือน
ปลาชะโดซึ่งหาได้ทั่วไป
เดี๋ยวก็จะนำปลานี้ไปทอด
หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วพอคลุก
ทอดให้สุก
จ้ะ
เคล้าแล้วก็จะนำปลาไปทอดที่กระทะค่ะ
เดี๋ยวพี่ทอด
ทันทีเลย
ทันทีเลย
ฝั่งของน้องนั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ใส่อุปกรณ์ทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกเอ่ยนะคะหรือว่าจะเป็นทั้งกระชายเอ่ยและปิดท้ายกันที่ใส่อะไร
ค่ะ
กะทิสดหัวกะทิสดค่ะ
คะคุณแม่ หัวกะทิสดนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ใส่ปิดท้ายทำไมต้องใส่ปิดท้ายอะคะแม่
เรียบ เรียบร้อยค่ะปิดท้ายปิดท้าย
เรียบร้อย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วพอใส่หัวกะทิปุ๊บถือว่าปลาร้าหลนปลาหม่ำหลนสิเนาะ
ค่ะ ปลาหลัดปลาหม่ำหลน
ปลาหม่ำหล่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี
ค่ะ
หน้าตาดีทีเดียวนะคะในฝั่งของคุณค่ะคุณกุ๊กไก่แต่ฝั่งของดิฉันนะคะต้องขอบอกเลยว่าคุณพี่แม่บ้านของเราบอกว่าต้องเน้นไฟอ่อนนะคะ
่ ดูสิดูสิดูสิ ไฟอ่อนนะคะ
ใช่ไฟอ่อนเพราะว่าอะไรคะ
เพราะต้องใช้เวลาทอดให้เนื้อปลาสุกเท่ากัน
ต้องใช้เวลาทอดอืม
อ๋อนี่นี่นี่
เอาเอาตะหลิวขึ้นไหมเออ
มาค่ะ อา
อื่ ม
อุ้ยสีสัน
เหมือนสเต็กเลยเนาะวิธีการ
ใช่ แต่เนื้อปลามันจะสุกเร็วด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ชิ้นหนาหน่อยค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆ
ชิ้นมันหนาก็เลยต้องใช้ใช่เพราะนางมีโมเลกุล
ชิ้นหนาหน่อยก็ต้องใช้ไฟอ่อนเพื่อจะได้ กรอบนอกนุ่มใน่
ใช
เออ นางมีอะไรนะ
โมเลกุลความหนาแน่นความแน่นหนาของเนื้อปลามันเยอะ
โมเลกุล
แล้วก็
เพราะฉะนั้นความร้อนกันที่เข้ามามันยากต้องเก่งวิทยาศาสตร์นะคะถึงพูดได้เบอร์นี้โอเค
ความรู้นางแน่น ความรู้นางแน่นจริงๆเออ
แน่นแน่นแน่นแต่ถามว่าชะอมหรือมะกรูดก่อนก็ยังไม่รู้
<laughs>
เอาละค่ะตอนนี้กำลังทอดเลยค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย
เออ อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมจากฝั่งของกุ๊กไก่นะคะ
อือหือ
ปลาหม่ำหล่นเนี่ยมันช่างแบบหอมรันจวนมากๆเลย
เออขอกลับบ้านด้วยได้ไหมคะ
น่าทานมาก อันนี้ต้องชิมก่อนคุณ
นะ
นี่คุณแม่กำลังจะตักลงจานแล้วคุณแม่ค่ะ
ทางเราหวั่นเกรงว่าน้ำมันจะกระเด็นใส่
ฝั่งนู้นเขายังทำแบบยังไม่เสร็จเลยอ่ะเราเสร็จชิว
หอมไหมคะหอมไหมคะ หอมนะคะ
ๆหอมเออพี่โก้คะฝั่งของพี่ยังทำไม่เสร็จเลยเดี๋ยวฝั่งของไก่เดี๋ยวไปปั้นข้าวเหนียวรอก่อนละกันนะคะ
ค่ะ อุ้ยตายแล้วของเขาชนะของเขาไม่เป็นไรเราไม่เน้นเวลาค่ะคุณพี่คุณพี่ใจเย็นๆหนูรอถึงเย็นได้เลย
<laughs> ปลาเราไปปั้นข้าวเหนียวรอดีกว่าเพราะเขาน่าเสร็จตอนเย็นค่ะพี่
ลายจัง
มารอปลาก่อน
โอเค
จิ้มได้ปะ
ไม่ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนิ้วจะสุกนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ อยากรู้ว่ามันสุกไหม
ต้องใจเย็นๆนี่คุณพี่ไปเติมแป้งนะจ๊ะ
เติมแป้งเนาะ
เติมแป้งก่อนเพราะเมื่อกี้ความร้อนมันทำให้หน้าแบบฉ่ำไปนิดนึงนะคะ
อ๋อ โอเคโอเค
เออ
คุณพี่เหรอ
กลับมา
อันนี้ไงเติมแป้งมาละ
เติมแป้งแล้วนะคะ
<laughs>
หน้าฉ่ำมาเลย
ช่วงระหว่างนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นแบบคุณแม่บ้านก็สามารถทาเล็บได้
ถูกทาเล็บเป่าเล็บตะไบไปหรือใครที่เป็นเล็บขบก็ลองแงะกันดูนะคะอืม
เออแล้วก็ปล่อย แน่กันเดินนะคะ ในระหว่างรอให้ปลาสุกกันเองนะคะ
ถูกต้องอ้าย
<laughs> ทำไม
มันยังไม่ตายอะค่ะ
เออปลาปลายังไม่ตายแน่ๆเลยอ่ะเออ
มันจะโดดอ่ะ
เราก็ทอดไปเรื่อยๆแล้วเราสังเกตว่า
ถ้าเนื้อปลานุ่มค่ะ ลองกดดูเนี่ยเนื้อปลานุ่มค่ะ
ให้กดไป
เนื้อปลานุ่มก็จะสุกแล้ว
ส่วนใหญ่แล้วอย่างนี้ต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีอะคะ
อืม สักสิบห้านาที
สิบห้านาทีนะคะ
สิบห้านาที ไปเลย
โอ้โห ว้าว
โอ้
กลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำนายไหลนะคะ
ย้ำใหญ่ๆเนาะ
น้ำใหญ่ๆ
ระวังโต๊ะระวังโต๊ะ
มาแล้ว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 
ขออนุญาตปิด World Gas นิดนึงนะคะ
เออ
อ่า
ดูสิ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 
หน้าตาดีมากๆเลยนะคะพูดเลยยังไงต่อไปดีคะคุณพี่คะ
คืออันอันนี้คือน้ำที่เคี่ยวสำเร็จแล้วนะคะ
ค่ะอันนี้เรามีชื่อศัพท์เฉพาะไหมคะว่าน้ำอะไรนะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
น้ำมะขาม
อ๋อน้ำ
น้ำ
น้ำมะขาม
มะขาม
มะขาม
หวานดิฉัน ลงไปเองแล้วกันบัญญัติไว้เอง
อ่า เออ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 
น้ำมะขามหวาน
ค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับการสะอึกหนึ่งที
ค่ะ
เราก็จะเอาน้ำราด
ลาดลงไปเลยนะคะ ฉันจะเล่นใหญ่ทำไม
เออ นี
ค่ะในการลาดต้องวนซ้ายวนขวาแบบนี้ใช่ไหมคะ
่
ห้ามลาดเป็นแบบนี้เนาะ
แล้วยังไงก็ได้
อ๋อเหรอเหรอเห็นคุณพี่เขาลาดวนวนตามนาฬิกา
ราดยัง ราดยังไงก็ได้ค่ะให้ทั่ว
คือการทำตามไงเราต้องมีเทคนิคไง
อ๋ออ๋อ
ดูดูว่าให้พอชุ่มเนื้อปลานะคะ
อ๋อ
ชุ่มเนื้อปลา
ให้พอชุ่มเนื้อปลา
ค่ะจะ
ถ้าใช้ปลาตัวใหญ่จะต้องเคี่ยวกันเป็นหม้อเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อือหือ เสร็จแล้วเราราดน้ำเกรวี่ลงไป
มา
ค่ะ
โอ้
หลังจากนั้นนะคะเราทำยังไงต่อคะ
หัวหอมค่ะ
เรานำหัวหอมที่เราเจียวไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะซึ่งกำลังสุกกรอบเป็นสีทองอร่ามแบบนี้นะคะ
มาโรยให้ทั่วเนื้อปลานะคะทั้งสองตัวและตอนนี้
ถูกต้อง และหน้าตาของเราเสร็จแล้วค่ะมีชื่อเต็มๆว่า
ปลาหม่ำทอดสมุนไพรค่ะ
ปลาหม่ำทอดสมุนไพ
ปลาหม่ำทอดสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้
ร ยาอืม
วนี่นะคะกับปลา ปลาหม่ำหล่นนั่นเองค่ะ
อืม
เสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะคะทั้งสองเมนูค่ะพี่โก้
ถูกต้อง
สุดยอดมากเลยเอาละตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่ดูกันอยู่นะคะพี่โก้ขา
ค่ะ
หลายๆคนนี้คงแบบอยากจะทำตามนะ
ค่ะ
เออลองดูกันว่าวิธีการทำเนี่ยมันเป็นสูตรเฉพาะจริงๆ
ถูกแล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดกันเอาไว้ตั้งแต่แรกด้วย
ใช่แล้วขึ้นอยู่กับว่าปลาที่คุณนำมาทำเนี่ยมันมีความอร่อยมากน้อยขนาดไหน
จริงค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาชิมกันค่ะว่าทั้งสองเมนูนะคะเมนูไหนเนี่ยที่จะอร่อยมากกว่ากันนะคะและถูกอกถูกใจคณะกรรมการเราในวันนี้ซึ่งวันนี้เรียกได้ว่าโอ้ยมีต้องบอกว่าเป็นดาวเต้น
ถูกต้อง
เป็นดาวมหาลัยเป็นดาวประจำตำบล
ถูกต้อง นะ
เป็นหลายๆอย่างรอพร้อมที่จะแบบเต้นโชว์อยู่แล้ว
นะ จริงๆ
ใช่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันในรายการท้าชนก้นครัวค่ะ
แซ่บเวอร์